เอ่อทำไมถึงตัดสินใจให้น้องมาแคมป์แคมป์นี้ใช่ไหมคะก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีเอ่อลูกพี่ลูกน้องกันเอ่อมาที่แคมป์อะค่ะแล้วก็เราเห็น การเปลี่ยนแปลงของน้องแล้วน้องก็คือเวลากลับไปเขาไปเล่าประสบการณ์อะนะคะแล้วเขาก็แบบประทับใจจนมาครั้งที่สองอะค่ะก็คือเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้วเขาก็บอกว่าดีสนุกก็เลยแนะนำอยากให้น้องเขาอะค่ะ มามาเข้ามาเข้าที่เนี่ยค่ะ จากที่เห็นจากกิจกรรมเอ่อแล้วขึ้นไปบนเวทีอะค่ะก็เหมือนกล้ากล้าแสดงออกอะนะคะกล้าพูดอย่างแบบเอ่อแชร์อย่างมั่นใจอะค่ะ เอ่อทีมงานของคุณครู coaching ทุกคนที่แบบเอ่อตั้งใจแล้วก็ หาไม่ว่าจะเป็นเกมข้อมูลสาระต่างๆที่เอามาเพื่อจะกัดขัดเกลาน้องๆอะค่ะให้เป็นเด็กที่มีคุณภาพอะค่ะค่ะแล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ก็ดีใจครับที่ก็เหมือนว่ามามารับลูกคนใหม่
ค่ะ คือจริงๆเกิดมาจากครั้งแรกพี่สาวเขาไปเข้าคลาส Public Speaking ก่อนค่ะ แล้วพอไปเสร็จน้องข้าวเขาก็ชอบ ชอบเสร็จ เอ่อ พอมีแคมป์นี้ก็เลยรู้สึกว่าเออมันลองอยากให้มาลอง แล้วก็เลยพอคุยกับน้องน้ำ แล้วพอครูหงเขาสัมภาษณ์อะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเออถ้าน้องเขาอยู่ได้อะไรก็อยากให้เขาเขาลองมาอยู่ เพราะว่าไม่ปกติอยู่บ้านเขาจะเป็นน้องคนเล็ก เขาก็จะติดแม่ติดพี่อะไรเงี้ย ก็เลยอยากให้เขาลองมาดูว่าเขาดูแลตัวเองได้แค่ไหน เออวันนี้ก็แปลกประหลาดใจเหมือนกันนะคะ บนเวทีครั้งแรกก็ยัง เพราะปกติน้ำเขาจะขี้อายมาก เวลาอยู่บนเวทีได้อยู่ที่อย่างเงี้ยเขาจะแบบยังแบบลุ้นว่าจะได้ยินเสียงน้ำพูดไหมเนี่ย เวลาพูดบนเวทีอะไรเงี้ย ก็เออกลายว่าเขาก็กล้าพูดเต็มเสียง กล้าสบตา กล้าบอกสิ่งที่เขาอยากเป็นเวทีอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าสัมภาษณ์ทั้งข้าวทั้งน้ำ เขาก็บอกว่าเออแบบสนุกมากแคมป์ เพราะว่าคือสามวันเนี่ย คือไม่ได้โทรศัพท์หาแม่เลยสักนิดนึง เขาก็บอกเออเขาสนุกมากเพลินอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถ คือแม่ว่ามันต้องสนุกจริงๆแหละ เพราะว่ามันทำให้เด็กไม่ดูมือถือเลย ไม่ดูหน้าจอเขาเลยได้สามวันน่ะ โดยเขาไม่โหยหาสิ่งเหล่านี้เลยอะไรเงี้ย แล้วพอเจอหน้าเขาก็บอกสนุกอะไรเงี้ยค่ะ สามวัน แล้วก็แบบ เหมือนได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
อยากลองให้ มีประสบการณ์ใหม่ๆอะค่ะในช่วงปิดเทอมด้วยแล้วก็ดูแคมป์แล้วรายละเอียดก็น่าสนใจก็เลยตัดสินใจสมัครมาค่ะก็ดูเขา happy กับเพื่อนดีเพราะว่ามีเพื่อนในกลุ่มก็มากันด้วยค่ะค่ะสนุกดีนะคะแล้วก็อบอุ่น ทีมงานก็น่ารักให้ความเป็นกันเองอะค่ะแล้วก็ กิจกรรมก็สนุกดีค่ะอบอุ่นดีเอ่อ KruHong เหรอคะก็ขอบคุณที่มี เอ่อโปรเจกต์มีกิจกรรมแบบนี้มาให้ผู้ปกครองได้ตัดสินใจแล้วก็ เอ่อให้บุตรหลานของเรา ได้มาร่วมสนุก